สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ทางช่องสมาคม ชาแนล คนมักเหรียญจะมาทำหน้าที่นะครับ ในมื้อนี้ เนื่องจากว่าทางสมาคม ชาแนล เพิ่นติดภารกิจไปต่างจังหวัดนะครับ ก็มอบให้ผมคนมักเหรียญมาดำเนินรายการแทนนะครับ มื้อนี้ก็มีเหรียญอยู่สามเหรียญนะครับ ของรัชกาลที่ 10 ของรัชกาลที่ 10 นะครับ มาให้เบิ่งให้ชมเกี่ยวกับความแปลกนะครับ ก่อนที่จะไปพ้อข้อมูลเหรียญนะครับ กะคนมักเหรียญกะขอฝากให้ FC ทุกคนนะครับ ซอยๆ กันกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล ของเฮาคือเก่านะครับ ครับ ก็มาพ้อกับข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนี่ก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ เอียงเกือบขวางนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ยังบ่ทันได้มีความนิยมปานใดนะครับ บ่ทันมีคนเล่นกันนะครับ เนื่องจากว่ามันยังบ่ทันขวางนะครับ ก็ผมสิให้เบิ่งนะครับ ลักษณะ มันก็เกือบขวางแล้วนะครับ เกือบขวาง เหรียญนี้ทางสมาคม ชาแนลนะ เพิ่นก็เคยนำมาลงคลิปให้เบิ่งอยู่หลายรอบอยู่เนาะ ผมก็มา มื้อนี้ผมก็เอามาลงคลิปให้ FC ได้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังบ่ทันฮู้ว่าสิเอาเหรียญแปลกประเภทใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็เลยต้องหยิบเอาเหรียญเก่าๆ ที่ทางสมาคม ชาแนล เพิ่นได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนั่นล่ะ มาให้ข้อมูลให้ได้รับชมกันนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเอียงเกือบขวางนะครับ ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ต่อมาก็ลืมบอก พ.ศ. ไปนะครับ พ.ศ. 2561 นะครับ เหรียญนี้นะครับ พ.ศ. 2561 เป็นเหรียญขวาง เกือบขวางนะครับ ต่อมาเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนะครับก็เป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2563นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงเหรียญพระเศียรตรงเราก็จับตรงๆแบบนี้แหละครับกับหมุนไป ด้านหลังด้านหลังก็ตรงขึ้นคือกัน นะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญแบบนี้ กำลังมีความนิยมนะครับช่วงนี้ ราคาก็ สูงเลยทีเดียวละนะครับ ผู้ใดมีก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามนี่เป็นรัชกาลที่10อีกคือเก่านะครับ เป็นปีพ.ศ. 2564นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียง นะครับเป็นเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเอียงปีพ.ศ. 2564ของรัชกาลที่10ของรัชกาลที่10นะครับ นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้เบิ่งกัน กับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ